สวัสดีครับ พบกับพอดแคสต์ชาวสีสวัสดิ์อีกแล้วนะครับ มาดูแบบประกันและวิธีการอ่านแบบประกันหรือนำเสนอแบบประกันให้กับลูกค้ากันครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่ง ชื่อแบบประกันครับ สอง ระยะเวลาของสัญญา สาม ความคุ้มครองมีความคุ้มครองอย่างไรบ้างนะครับ และ สี่ ครับ มีเงื่อนไขสำคัญสำคัญอะไรและข้อยกเว้นเกี่ยวกับ กรมธรรม์และประกันมีอะไรบ้างจะต้องอธิบายให้ลูกค้าอย่างละเอียดนะครับ อย่าลืมนะครับ และแบบประกันของ อี พี นี้ชื่อว่าแบบประกันแค่สองก็คุ้มครองแล้ว ครอบครัวสุขใจคูณสองนั่นเองนะครับ เป็นแบบประกันนะครับที่ให้ความคุ้มครองยกครอบครัวกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูผลประโยชน์เพิ่มเติมครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการเลขาส่วนตัวทั่วโลกครับ การประสานงานช่างซ่อมรถยนต์นะครับ ให้คำปรึกษาโดยช่างเทคนิคตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็บริการช่วยเหลือยกรถลากรถกรณีฉุกเฉินด้วยนะครับ สำหรับแบบประกันนี้นะครับ ครับ และแบบประกันนี้นะครับ มีให้เลือกถึง สี่ แผนเลยนะครับ แผนที่ หนึ่ง แผนที่ สอง แผนที่ สาม แผนที่ สี่ นะครับ รวมไปถึงความคุ้มครองก็มีให้มากถึง สี่ หมวดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสียชีวิต การสูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุนะฮะ ผลประโยชน์ค่าปลงศพนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์ในกรณีค่ารักษากรณีอุบัติเหตุด้วยนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์ค่าชดเชยรายวัน กรณีพักรักษาตัวในฐานะผู้ป่วยในให้สูงสุดถึงวันละ สามพัน บาทเลยนะฮะ สูงสุดถึง สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเบี้ยประกันถูกมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่หนึ่ง แผนที่สอง แผนที่สาม แผนที่สี่ หรือผู้เอาประกันรายเดียว ผู้เอาประกันบวกคู่สมรส ผู้เอาประกันบวกบุตร บุตรสองคนสูงสุด ผู้เอาประกันคู่สมรสบวกบุตรสูงสุดสองคน ตรงนี้ครับ ถ้ากรณีแผนที่สี่นะฮะ ถ้าผู้เอาประกันรายเดียวตกอยู่แค่เพียงปีละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเองนะครับ หรือถ้าเป็นแผนที่หนึ่งก็เฉลี่ยแล้ววันละไม่เกินสองบาทแค่นั้นเองครับ ต่อมาครับ มาดูเงื่อนไขการรับประกันนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ผู้เอาประกันอายุระหว่าง สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปี สามารถต่ออายุได้ถึง หกสิบห้า ปีนะครับ บุตรนะครับ ต้องอายุ หนึ่ง ปีถึง สิบเก้า ปีบริบูรณ์ต่ออายุได้ถึง ยี่สิบสาม ปี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง กรณีถ้าหากเป็นชาวต่างชาตินะครับ จะต้องมีหนังสือ Work Permit และเอกสารทางราชการก็คือวีซ่า พาสปอร์ตนะครับ ผู้ประกันหนึ่งท่านนะครับ สามารถซื้อได้เพียงหนึ่งฉบับเท่านั้นนะครับ สำหรับแบบประกันนี้นะฮะ ต่อมาครับ เรามาดูเงื่อนไขที่เป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริการให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์โดยช่างเทคนิคตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ การบริการส่งข้อความด่วนนะครับ การจองโรงแรม การจองรถลีมูซีน รถเช่าต่างๆนะครับ การให้บริการการประสานงานต่างๆตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้บริการได้นะครับและเรามาดูคำถามกันบ้างครับ ของแบบประกันแค่สองก็คุ้มแล้วนะครับ ครอบครัวสุขใจคูณสอง มีแผนความคุ้มครองทั้งหมด กี่แผนและมีความคุ้มครองกี่หมวดกันนะฮะ choice ที่หนึ่งครับมีทั้งหมดสี่แผนมีความคุ้มครองสี่หมวด choice ที่สองมีทั้งหมดห้าแผนมีความคุ้มครองห้าหมวดครับ choice ที่สามมีทั้งหมดสี่แผนมีความคุ้มครองสามหมวดอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกตอบเป็นข้อไหนครับระหว่างหนึ่ง สอง สาม ลองคิดดูนะฮะลองคิดดูนะครับน้องลองนึกดูเผื่อเราจะได้สอบได้นะฮะ เฉลยแล้วละกันนะฮะคำตอบคือคำตอบที่หนึ่งครับสี่แผนแล้วก็สี่หมวดจ้าและสุดท้ายครับนี่คือโบรชัวร์แบบประกันแค่สองก็คุ้มครองแล้วครอบครัวสุขใจคูณสองนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมของแบบประกันหรือโบรชัวร์เต็มๆได้ที่ อีบุ๊กช่องทางนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ